สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆสายป่านกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกม Lucky Neko หรือน้องแมวทองนะคะ แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝากสามคำเลยนะคะ โค้ดแรกคำว่าจัด ไปค่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะคะ สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อย ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเอ๋ยหนึ่งใจ แล้ววันนี้น้องขอพาพี่ๆไปตีตัวเจ็ดกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้น้องพกทุนมาเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่านั้น ใครอยากลองมาตามลองมาตามกันได้เลยเด้อ บอกเลยว่าสูตรนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เปิดแรกไปก่อนเลยนะคะ ล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันไปก่อนสิบที ยังไงเปิดแรกมาไม่ค่อยจะดี และจังหวะนี้แซลมอนไหลมาก่อนเลยค่ะเก้า เออเอาหน่อยวันเนี้ย อืม ยังไง หมับเขาให้ หมับเขาให้ โอ้โห และไหลยับยับ เอาจังหวะนี้ซูชิไหลมาก่อนเลยนะคะ สองร้อยหนึ่งปังปังไปเลยจ้า และแซลมอนไหลมาอีกยี่สิบแปด เอ้ย เอาแล้วไง นี่ขนาดเปิดแรกนะคะ ไปเลยนะคะ รางวัลก้อนโตสองร้อยยี่สิบเก้า ปังปังไปเลยจ้ะแม่ ยังไงคะ รุนกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้ เจ็บไม่จำนะ ขอไหลกันยาวๆไปเลยที่สามสิบที ยังไงเอ่ย เปิดนี้ขอไหลยาวๆ หมับเขาให้ หมับเขาให้ อือหือ เออ ยังไง และนาเคไหลมาก่อนเลย แล้วได้คูณมาอีกบวกไปห้า เอ้ย แล้วแซลมอนเต็มกระดานจังหวะนี้ไหลไปยี่สิบเอ็ด เออ แล้วน้องคิวไหลมาเต็มกระดานจังหวะนี้ยี่สิบเก้า เอ้ย เราไวมาเชื่อมเต็มจอจังหวะนี้ไหลไปอีกห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เออ แล้วไหลไม่หยุดจุดไม่อยู่แล้วนะคะ จังหวะนี้วายมาเชื่อมเจอีกแล้วนะคะ เจ็ดสิบห้า โอ้โห ช็อตนี้เอาเรื่องจัดเลยนะคะ รางวัล super mega เจ็ดร้อยห้าสิบ บอกเลยว่าสวยปังมากแม่แบบนี้ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้ไหลปุยหน่อยไป ไหลกันยาวๆ ไหลกันเรื่อยๆไปเลยนะจ๊ะ หมับเขาให้ หมับเขาให้ เออ ยังไง อย่างนี้ต้องเข้าแล้วหรือเปล่า หมับเขาให้ เอ้ย แล้ว scatter ยังไง หมับ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ ลุยกันต่อเลยนะคะ ที่หมุนฟรีนะคะ วันนี้จะทีเด็ดหรือเปล่านะ เอาหน่อยนะจ๊ะ แมวทองวันนี้พี่ขอแบบเข้าเต็มข้อรอบเต็มกระบาลและได้ลง scatter โอ้โห มาล้อหลอก เดี๋ยวนี้มาล้อหลอกกันเก่งนะเนี่ย ยังไงเอ่ย ยังเหลืออีกหกหมุน และอยู่ที่คูณแปดหมับเขาให้ เออ แล้วได้คูณ ไม่เอานะ คูณจังตังไม่จ่ายเนี่ย พี่ไม่ค่อยชอบเลยนะ เอ้ย แล้วแมวทองมัน แผ่วเลยโอ้ยแล้วไม่มีตัว มับก็ให้หน้าเคไหลมาก่อนจังหวะนี้ห้าร้อยห้าสิบสี่ เออแล้วได้คูณมาเพิ่ม รางวัล super mega ห้าร้อยห้าสิบสี่ไปเลยนะคะช็อตนี้เออเอาหน่อยแม่และหมุนสุดท้าย มับก็ให้วายมาเชื่อมซูชิไหลไปก่อนร้อยสิบเจ็ด เอ้ยโอ้โหนึกว่าจะไหลยาวๆนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรถือว่าวันรอบนี้เด็ดอยู่เลยนะรางวัลรวมจบไปที่หกร้อยเจ็ดสิบสอง ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ไหลนอกจะไหลดีเหมือนไหลไม่หรือเปล่าเออจังหวะนี้สิบหกไหลมาก่อน เออและหน้าเคไหลมาต่อเนื่องอีกยี่สิบสอง ยังไง ขอแบบไหลสวยๆไหลยาวๆได้หรือเปล่าเออแล้วหน้าสิบไหลมาก่อนจังหวะนี้พัดไหลมาอีกสอง เอ้ยเอาหน่อย ยังไงขอแบบไหลจัดหนักจัดเต็มหน่อยจ้าน้องแมวทอง เออ ยังไงโอ้โหวายมาไม่ได้ใช้ เปิดโบไปเลย หมับหมับโอ้โหแล้วหลุดยับยับไหลมาก่อนเลยสิบหก เออเอาแล้วหน้าสิบไหลมาก่อนจังหวะนี้แปด โอ้โหแล้วไม่ไหลต่อเนื่องเลยนะ ขอขยับตัวหนีไปเลยแล้วกันนะคะ ไปที่ตั๋วเก้า เก้าหน้าเก้าไกลเก้าต่อไปไฟไหม้สบงนะ เอาปิดโบไปก่อนถ้าอย่างนั้นเออแล้วหลุดยับยับ เออจังหวะนี้นาเอไหลมาก่อนเลยสอง ไปกันต่อเลยนะคะไม่รอแล้วนะจังหวะนี้บอกเลยว่าใจร้อนสุดๆเอาหน่อย อือหือหน้าเคไหลไปก่อนสาม และหน้าเอไหลมาอีกหนึ่ง โอ้โหแล้วไม่ไหลยาวๆให้เลยนะเออแซลมอนไหลมาก่อนเลยยี่สิบเอ็ด โอ้โหไม่ไหวอะแบบนี้โอ้ใจคอเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะ โอ้โหมาสร้างเรื่องสร้างราวให้อีกแล้วนะวันนี้เออไหลมาก่อนห้า เอ้ยเอาหน่อยแม่เออแล้วนาเคไหลมาก่อนจังหวะนี้สาม อยากเอ้ยแล้วแมวทองเต็มกระดานจังหวะนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เออเหอะแล้วหน้าเคไหลมาอีกสี่สิบสาม เอ้ยแล้วคิวไหลมาจังหวะนี้บวกไปเจ็ดมีซูชิไหลมาอีกแล้วนะคะหกสิบสามโอ้โหไหลไม่หยุดจุดไม่อยู่ โอ้เพิ่งบ่นไปแบบแมปเลยนะเมื่อกี้รางวัล super mega หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดสวยๆไปเลยจ้ะแม่จ๋า ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ขอเข้าแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่า เออเอาหน่อยยังไง หมับก็ให้สิบไหลมาก่อนและเคช่องสองลงเปล่าเอ้ยแล้ววายไปเชื่อมก่อนบวกไปห้าสิบสี่ โอ้โเอาหน่อยอยากได้แบบเข้าเต็มคอรอเต็มกระบาลได้หรือเปล่าจ้าน้องแมวทอง ขอแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่าบอกเลยว่าชอบมากเออ และนาเอไหลมาก่อนเลยสิบ เออแล้วนาเคไหลมาต่อเนื่องอีกสิบยังไงมาเขาให้แซลมอนไหลมาก่อนเลยห้าสิบเก้า วายมาเชื่อมคิวจังหวะนี้ไหลมาอีกสิบหก โอ้โหแล้วนี่แมวทองช่องแรกไม่ลงนะไม่งั้นไหลสวยๆไปเลยนะเมื่อกี้ คนรับที่สองนะคะคำว่าให้ ไปต่อและเจไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้วายมาเชื่อมซูชิอีกสาม อยากได้แบบไหลยาวๆบวกยับยับได้หรือเปล่าจ้ารอบนี้ ยังไงหน้าสิบไหลมาก่อนเลยสามเออและโคมแดงไหลมาอีกสิบเอ็ด อืมวายมาไม่ได้ใช้นะเมื่อกี้ ไม่งั้นได้ไหลสวยๆไหลยาวๆไปเลยนะคะเมื่อกี้ยังไง และคูณไหลมาก่อนเลยบวกไปสองเออละวายมาเชื่อมจังหวะนี้ไหลมาอีกสามสอง เอมาขึ้นกระดานไหลอีกสี่สิบแปด เอ้ยแล้วแซลมอนไหลมาอีกจังหวะนี้หนึ่งร้อยแปด เอ้ยแล้วนาคิวไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไปสิบซูชิไหลมาต่อเนื่องอีกยี่สิบเก้า เออแล้วยังไงจังหวะนี้ไหลมาอีกร้อยสี่สิบไว้มาเชื่อมเต็มกระดานอีกห้าร้อยสอง และสิบไหลมาอีกจังหวะนี้สี่สิบแปด โอ้โหไหลไม่หยุดเจ็บไม่อยู่แล้วนะเราซูเปอร์เมกาเก้าร้อยยี่สิบสาม โอ้โหบอกเลยนะว่าท้ายๆนี่เริ่มมาแล้วนะคะน้องแมวทองของเรานะ ไปค่ะเจ็บไม่จำนะขอซ้ำอีกสิบทีนะเมื่อกี้เหมือนจะมาดีอยู่ ยังไง เอาหน่อยดิ อุ้ยและซูชิเต็มกระดานจังหวะนี้และได้คูณมาอีกหก หนึ่งพันสี่ โอ้โหแม่เจ้า บอกเลยว่าตกกระจายรางวัลซูเปอร์เมกะหนึ่งพันสี่ไปเลยจ้ะแม่รอบนี้ เออบอกเลยว่าไหลนอกนี่ก็มาดีเหมือนกันนะคะ ยังไงคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ และพี่ๆคนไหนนะอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยเด้อเดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะกันนะคะ จังหวะนี้ขอขยับตั๋วไปที่ตั๋วสิบเลยละกัน ล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันไปก่อนเลยนะคะพี่ๆสวยๆไปที่สิบหมุน ยังไงจังหวะนี้เปิดแรกขอดีๆหน่อยเออ เอาหน่อยหมับให้วายมาเชื่อมก่อน รายได้คูณมาเพิ่มอีกบวกไปห้าสิบหกและพัดเต็มร้านจังหวะนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ โอ้ปังๆไปเลยนะคะแม่ รางวัลซูเปอร์เมกะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ไปเลยนะคะช็อตนี้บอกเลยว่าปังปุริเย่มากเลยนะคะ ยังไงเอ่ยอือเอาหน่อย โอ้โหแล้วเมื่อกี้มาอย่างสวยและรอบนี้ยังไง งับเขาให้วายมาเชื่อมแซลมอนไหลไปก่อนเลยนะคะแปดสิบแปด เอาแล้วจังหวะนี้น่าสิบไหลมาก่อนบวกไปสามและวายมาเชื่อมเต็มกระดานจังหวะนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โคมแดงมาจังหวะนี้บอกเลยว่าสวยๆ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอ โอ้และไหลไม่หยุดจุดนี้อยู่ ยังไงบอกเลยว่ายับยับและพัดไหลมาต่อเนื่องบวกอีกหกสิบ เออเอาหน่อย รางวัล super mega หนึ่งพันห้าร้อยสิบสามคนรับที่สามนะคะคำว่าเลยงั้นวันนี้เราขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อสวัสดีค่ะ